客，上座率达到了100%。
รถไฟจีน-ลาวเปิดให้บริการมากว่า 500วันตั้งแต่วันที่
这个首发票在车票销售当天3 个小时
3 ธันวาคมปี
就抢购一空，可以说非常的吸引客的这个专门的验票验证的通道，也给
2564 รองรับการเดินทางของผู้โดยสารทั้งหมดกว่า 14 ล้าน4แสนคนและขนส่งสินค้าจำนวนกว่า 18 ล้าน8แสนตัน
车辆写的非常的清楚。到达了这个候车室之后，在17 号的这个
นับตั้งแต่เปิดให้บริการสถานีรถไฟ 12 ปันนาทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน
检票口，目前也是中老铁路国际旅客列车的待票站，我的候机手之一。
รองรับการเดินทางของผู้โดยสารกว่า 3 ล้าน4แสนคนในช่วงเทศกาลสงกรานต์
那么这趟车呢，一路向南到达了罗定
5 วัน
时间
ตั้งแต่วันที่ 12 ถึง
今天的晚间
16 เมษายน
6点30 况就是这样，送还给主播。
สถานีรองรับการเดินทางของผู้โดยสารมากกว่า 20,000 คนต่อวัน โดยวันที่ 16 เมษายน มีการเดินทางของผู้โดยสารกว่า 27,000 คน นับตั้งแต่รถไฟจีน-ลาวเริ่มให้บริการผู้โดยสารข้ามพรมแดนเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา การรถไฟจีน-ลาวให้บริการผู้โดยสารขาเข้าและขาออกจำนวนกว่า 2,300 เที่ยวในช่วง 6 วัน ส่วนของจีนมีรถไฟให้บริการ 42 ขบวนต่อวัน ส่วนของสปป.ลาวมีรถไฟให้บริการ 6 ขบวนต่อวัน ส่วนปริมาณการขนส่งสินค้าของรถไฟจีน-ลาวก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้มีการขนส่งสินค้าเฉลี่ย 56,000 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 180 เมื่อเทียบกับปีก่อน ขณะที่การขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนสูงถึง 12,000 ตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ 260 เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยปริมาณการขนส่งสินค้าทั้งหมดของรถไฟจีน-ลาวสูงถึงกว่า 18 ล้าน8แสนตัน